สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้ตีก็บ่มีหยังหลายดอก ตีจะมารีวิววิธีทำย่างน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวตามตีมาดูเลยนะคะ ไก่เราไม่ต้องหมักอะไรนะคะ นี่ค่ะ ไก่ นี่ค่ะ เอาวางลงเลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟไม่ต้องทำให้มันแรงมากไปนะคะ นี่ค่ะ ไก่ วางใส่เลยค่ะ ไม่ต้องหมักอะไร เรามาหมักที่น้ำปลาร้านั่นนะคะ นี่ค่ะ วางลงไปเลย ย่างรอเลย ถ้าไก่เป็นตัวเราก็วางไก่เป็นตัว แต่นี่ตีหาไก่เป็นตัวไม่ได้ ก็เลยเอาขาไก่มาแทนค่ะ น้ำปลาร้าที่เราจะมาราดใส่ไก่นะคะ เอามาทาใส่ไก่เรื่อยๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะหมักมีน้ำปลาร้า แล้วก็ผงชูรส แล้วก็รสดีสักนิด ถ้าใครชอบบักพริก เราก็ตำบักพริกใส่ด้วย มันจะออกเผ็ด เผ็ดเผ็ดด้วยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เราดูนะคะ เดี๋ยวรอมันนั่นสักนิด เราก็น้ำปลาร้าทาใส่เลยค่ะ หรือว่าน้ำปลาแดกเราเนี่ยค่ะ ทาใส่เลยนะคะ ทาน้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ เนี่ย ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครชอบพริกก็ตำพริกใส่ จะเป็นรสชาติไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ออกเผ็ดๆ เลยค่ะ จะอร่อยเลย จะแซ่บกว่านี้ค่ะ อันนี้เราทำให้เด็กกินด้วย แล้วก็กินด้วย ก็เลยว่าไม่ใส่พริกค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย แต่ก่อนตีอยู่บ้านตีก็ทำขายค่ะ ร้อนอยู่นะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ร้อนร้อนร้อนค่ะ <laughs> ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาเรื่อยๆ เลยค่ะ ตัวไหนแห้งแล้วเราก็พลิกมาทาอีก พลิกมาทาเรื่อยๆ จนกว่ามันจะซึมเข้าข้างในเลยค่ะ ซึมเข้าขาไก่เรา ย่างไปเรื่อยๆ ไก่จะเหลืองแห้ม น่าทานจนกว่าไก่จะสุกนะคะ เราก็ทาไปเรื่อยๆ แหละค่ะ พลิกแล้วเราก็ทา พลิกแล้วเราก็ทา มันจะทำให้น้ำปลาร้าซึมเข้าในไก่ของเรานะคะ สูตรนี้ลองไปทำกินดูนะคะ แต่ละคน ดีบอกว่าไม่พลาดเลยค่ะ แซ่บหอมอร่อย ย่างไฟเยอะ ถ้าเราย่างไฟมันจะได้กลิ่นหอมหวนของควันไฟด้วยค่ะ ก็คือตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลืองนะคะ เหลืองๆ กำลังเป็นตาแซ่บเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ย่างไก่อะมันจะมีควันหน่อยนะคะ <laughs> นะคะ เหลือง กำลังเริ่มเหลืองเป็นตาแซ่บแล้วค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่ามันจะสุกนะคะ แล้วก็เอาน้ำปลาร้าทาใส่อีกค่ะ เริ่มเหลืองเป็นตาแซ่บแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เหลือง ทาน้ำปลาร้าใส่มันจะเหลืองเลยค่ะ นะคะ เหลืองอุ้มเป็นตาแซ่บเลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ทำขายได้สบายเลยนะคะ แต่ว่าเราจะใส่เตาอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องทาน้ำปลาร้าอยู่เรื่อยๆ อะค่ะ จนกว่ามันจะแห้งหรือมันจะสุกนั่นแหละค่ะ เราต้องย่างใส่เตาไฟอย่างเดียว ค่อยๆ ย่างแบบใจเย็นๆ นะคะ ถ้าไก่เป็นตัวจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ตีไปหาไก่เป็นตัวไม่ได้ ได้ขาไก่มาแทนเลยค่ะ ทำกินก็ง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ มันจะยุ่งยากตรงที่เรารอไก่นี่แหละค่ะ <laughs> เมื่อไหร่ไก่มันจะสุกสักทีอะค่ะ นะคะ ทาน้ำปลาร้าใส่อีกนะคะเนี่ย ทาไปเรื่อยๆ เลยค่ะนะคะ จนกว่าไก่มันจะสุกเลยค่ะ มันจะทำให้ไก่เรามันไม่แห้งเกินไป มันจะสวยเหลืองเป็นตาแซ่บเลยล่ะค่ะ น้ำปลาร้ามันก็จะค่อยซึมเข้าในไก่นะคะ ที่เราย่างออกมาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่เนาะนี่นะคะ นะคะ เหลืองแบบนี้รสชาติจะเป็นเหมือนน้ำปลาร้าอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ นะคะ หอมน้ำปลาร้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะ เราย่างออกมาแล้วนะคะ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ